มีหัวข้อว่า คำสั้นๆที่เปลี่ยนเศษสลึงเป็นเหรียญทอง สูตรการขาย X Y แล้วก็ Z ของวิลเลอร์ ผมกระหายน้ำมาก เลยเข้าไปในร้านขายยาร้านแรกที่เจอ ผมหยุดยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่กำลังวุ่นวาย จดจ่อไปที่เครื่องดื่มตามกฎของความอยู่รอด คอผมแห้งผาก ผมสั่งโค้กขวดหนึ่ง พนักงานขายสวนกลับมาว่า ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก เพราะเหมือนคนอื่นไปทั่ว ผมตอบโดยอัตโนมัติว่า ขวดเล็ก แม้ว่าผมจะหิวน้ำถึงขั้นมากที่สุดก็ตาม กรณีแบบนี้ถือว่าร้านค้าเสียโอกาสแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม วินาทีนั้นผมเกิดปิ๊งวับขึ้นว่า ถ้าพนักงานขายเปลี่ยนคำพูดเป็นคำถามว่าขวดใหญ่นะครับ ผมจะตอบแบบอัตโนมัติว่าใช่หรือเปล่า หลังจากนั้นผมรีบไปเจอคุณเฮลี่ บราวน์ เล่าเรื่องนี้ให้พวกเขาฟัง การทดลองจึงเกิดขึ้นทันที เมื่อไรก็ตามที่ลูกค้าขอซื้อโค้ก พนักงานขายจะถามว่าขวดใหญ่นะครับ โดยกำหนดไว้ว่าจะทดสอบให้ครบ ห้าพัน คน ผลลัพธ์คือทุกๆเจ็ดคนในลูกค้าสิบคนตอบว่าใช่ นั่นแปลว่าในลูกค้าทุกๆสิบคน ร้านค้าจะทำยอดขายได้เพิ่ม สามสิบห้า เหรียญ พร้อมกับมีลูกค้าที่พึงพอใจเพิ่มมากขึ้น นี่แหละคำสั้นๆที่เปลี่ยนแค่สลึงเป็นเหรียญทอง เรามาอ่านต่อกันเลยเนาะ หัวข้อใหม่ชื่อว่าสูตร สูตรการขาย X Y Z ของวิลเลอร์ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะโน้มน้าวคนที่มีความต้องการซื้ออยู่แล้ว เพียงคุณเลือกใช้คำพูดและวิธีพูดให้เป็นโดยเรียงลำดับตามนี้ หนึ่ง แรงจูงใจการซื้อขั้นพื้นฐานของมนุษย์ อย่างแรกเลยมนุษย์ต้องมีอาหาร เสื้อผ้า เสื้อผ้า และที่อยู่อาศัยเพื่อตัวเอง ก่อนที่จะไปคิดถึงคนอื่น แม้แต่คู่ของเขา การเอาตัวรอดไปเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานที่เก่าแก่ที่สุดอยู่แล้ว ดังนั้น จึงเป็นความต้องการที่จะซื้อ ผมจะใส่ X แทนความต้องการที่จะซื้อขั้นพื้นฐาน เพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สอง แรงจูงใจการซื้อเกี่ยวข้องกับความรัก เมื่อเรามีอาหาร มีเสื้อผ้า และที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว ความคิดของเราจะลอยไปอยู่กับเรื่องที่เบาสมอง ในที่นี้คือความรัก พลังธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งในตัวเรา ความปรารถนาในเรื่องรักๆใคร่ๆ ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเซ็กส์ แต่รวมไปถึงการผจญภัย การท่องเที่ยว และอีกหลายๆอย่าง ซึ่งตรงนี้เป็นสัญชาตญาณที่ทรงพลังอันดับสอง ในการแรงจูงใจที่จะซื้อขั้นพื้นฐานของเรา Y จะแทนความต้องการที่จะซื้อเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆ สาม แรงจูงใจในการซื้อที่เกี่ยวข้องกับเงิน ถ้าเรามีเงินเราจะสามารถซื้อความมั่งคั่งได้ การมีเงินทำให้เรารู้ว่าเราสามารถมีอาหาร มีเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัย และความรักได้ตามที่ต้องการ เงินเป็นสัญชาตญาณทะยานอันดับที่สามของเรา เป็นแรงจูงใจในการซื้ออันดับที่สาม Z แทนที่ Z แทนความต้องการจะซื้อพื้นฐานเรื่องเงิน แน่นอน นี่ไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีแรงจูงใจในการซื้อพื้นฐานอีกเยอะ ถ้าไปถามก๊อปปี้ไรเตอร์หรือนักขายที่เก่งๆ แต่สคริปต์การขายทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ในครั้งของเราบอกว่า คุณสามารถปิดการขายลูกค้าทั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าได้ โดยใช้แรงจูงใจพื้นฐานเพียงสามข้อนี้ เพราะมันเป็นพื้นฐานที่สุด เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด จงจำสูตรการขาย X Y Z นี้ไว้ให้ขึ้นใจ คุณจะพบว่า ความเรียบง่ายของการนี่คือความลับของความสำเร็จ อย่าทำให้การขายของคุณซับซ้อนด้วยกฎ เทคนิคหรือหลักการประหลาดๆ ที่กูรูเกือบทุกคนกำลังป่าวประกาศอยู่ ถอดรหัสขุมทรัพย์ในใจลูกค้า ในสมองของลูกค้ามีแรงจูงใจในการซื้อพื้นฐานสามข้อนี้อยู่ คุณต้องถอดรหัสรหัสให้ได้เพื่อที่สมองลูกค้าจะได้สั่งการที่ไปที่มือให้ล่วงลงไปหยิบเงินขึ้นมาจ่ายให้คุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องจำเอาไว้คือ แรงจูงใจทั้งสามข้อทั้งสามนี้ไม่ได้อยู่ในสมองส่วนเหตุผล แต่ทั้งสามซ่อนตัวอยู่ในสมองและอารมณ์ คุณต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม เพื่อผ่านด่านเหตุอันเย็นชาตายด้าน และสื่อสารโดยตรงกับสมองส่วนอารมณ์ อันร้อนระอุไปด้วยไฟแห่งความปรารถนา ที่ซ่อนอยู่หลังเหตุผลทั้งปวง ต่อข้อใหม่ เสียงอย่างเหนือแห่งความปรารถนา และความกลัว มีพลังงานอยู่สองอย่างที่ส่งผลต่อแรงจูงใจทั้งสามนั่นคือ ความกลัวและความปรารถนา ถ้าเรากลัวเรื่องสุขภาพ เราจะไวต่อโฆษณาทางการแพทย์เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอันที่พูดถึงเรื่องราว เรื่องที่เรากังวล และบ่อยครั้งเราตอบรับโฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูแลดีต่อการพักผ่อนหย่อนใจ ราวกับว่ามีสุขภาพดีหล่นอยู่ตามต้นมะพร้าว X เนาะ ขั้นพื้นฐาน X X แม่นอีหยังทุกคนจื้อบ่ X แม่นหยัง มาเปิดเบิ่งคืน X แม่นความต้องการพื้นฐาน ถ้าเราปรารถนาที่จะหยุดความกังวลเรื่องเงิน และมีความมั่นคงทางทางการเงิน เราจะพบว่าตัวเองรับฟังคนและทนายทนายธนาคาร ถ้าพวกเขาแตะความปรารถนาเรื่องเงินของเรา Z แทนสัญลักษณ์ด้วย Z เนาะ ถ้าเราตัดสินใจซื้อด้วยสมองส่วนเหตุผล เราจะมีเหตุผลร้อยแปดมาคุยกับคนขายประกัน ทนายธนาคาร คนขายอาหารเสริม หรือแม้แต่เอเอเอเจนซี่ท่องเที่ยว แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนใหญ่แล้วเราตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์ล้วนๆ เราตอบรับทุกๆข้อเสนอที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นแรงจูงใจทั้งสามของเรา และเราก็เอื้อมมือไปหยิบเงินเร็วมากๆ เมื่อเราอ่านเจออะไรแบบนี้ วับพีบหมดในห้าวัน หรือคืนเงินเต็มจำนวน X ทำอย่างไรให้เป็นศูนย์กลางความสนใจ Y หมดทุกความกังวลเรื่องเงินในชั่วข้ามคืน Z จะแจ็คเก็ตบอลฟรี Y ไม่ต้องมีเงินดาวน์ Z เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุน้อย X Y Z ขจัดรังแคหมดสิ้น Y แน่นอนว่าเราไม่ค่อยยอมรับกัน แต่เราเชื่อแต่ซื้อกันเนี่ย ส่วนใหญ่อารมณ์ล้วนๆ สิ่งนี้คือความจริงที่ไม่ควรลืม สิ่งที่ทำให้คน
อันนั้น
เมื่อเมื่อหลาย
กับปิ้ง
พันปีก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าสะกิดโดนแรงจูงใจนั้น ต้นที่ผมพูดถึง รับรองว่าลูกค้าในปัจจุบันของคุณก็ยังซื้ออยู่จะไปขายสูตรไร้กระดุมแบรนด์ยูเนียน ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของของบรรดาแม่คือ ลดภารกิจรายวันบางอย่างลงไปแบบไร้กังวล ภารกิจอย่างใส่เสื้อผ้าและถอดเสื้อผ้าให้เจ้าวิลลี่ตัวน้อยสักห้าครั้งต่อวันเอกตอนที่ผมทราบถึงข้อมูลนี้ ผมแนะนำให้พนักงานขายทดลองสคริปต์การขายจำนวนหนึ่ง เพื่อโปรโมทสูตรไร้กระดุมของแบรนด์ยูเนียน จากเสียงอย่างเหนือ ทั้งหมดกว่าสามสิบสคริปต์ที่ทดสอบ สคริปต์ที่ขายสูตรนี้ได้มากที่สุดคือ รับประกันว่าเจ้าตัวเล็กจะใส่ได้ด้วยตัวเอง
ละน้อย
ประโยชน์นี้เพียงประโยชน์เดียว เติมเต็มความปรารถนาที่บรรดาแม่ๆเฝ้าใฝ่ฝันถึง และมันเป็นประโยคที่เรียบง่าย พอที่จะใส่บรรดาแม่ๆยอมจ่ายเงินมากขึ้นไปเนาะขายเข็มกลัดขัดราคาแพง ความกลัวอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่และเป็นผู้หญิงทุกคน คือการที่เข็มขัดอ้าออกมาในจังหวะที่มีที่มีบังควร และทิ่มแทงเจ้าของที่ใช้งานมันอยู่เอก มีพนักงานขายคนหนึ่งทำยอดกับเข็มคลัดเข็มกลัดนี่แหละได้มากกว่าคนอื่น ด้วยประโยชน์เพียงประโยชน์เดียว คุณไม่เจ็บตัวแน่นอน เพราะเข็มขัดของเราไม่อาออกมา อีกหนึ่งความกังวลและเป็นความปรารถนาของบรรดาแม่ๆนั่นคือการมีฝ้าผ้าอ้อมที่ไม่ทำอันตรายต่อลูกน้อยเอก และเมื่อผ้าอ้อมแบบกระชับออกสู่ตลาด มันขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเมื่อพนักงานขายใช้ สคริปต์การขายที่ผ่านการทดสอบมาแล้ว สคริปต์นี้ ผ้าอ้อมพวกนี้ออกแบบมาให้กระชับตัวสบาย และใส่เข็มขัดเพียงชิ้นเดียว ใส่ความโรแมนติก วาย ขายเฟอร์นิเจอร์ หลังจากที่ผมเข้ามาดูแลให้ให้คำปรึกษาด้านการขาย ให้กับบริษัทแฮก มีอยู่วันหนึ่ง พนักงานขายคนหนึ่ง พาลูกค้าผู้หญิงไปลองเก้าอี้ วมแสนสบาย แล้วพูดว่า นี่เป็นเก้า แอบงีบ รุ่นใหม่ของเรา และเมื่อลูกค้าหันมาถามว่าเก้าอี้แอบงีบคืออะไร พนักงานขายจะตอบว่า มันเป็นเก้าอี้ที่สร้างขึ้นจาก งานวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ ที่ค้นพบว่า ตำแหน่งที่ วางศีรษะหรือเออศีรษะนี่คือตำแหน่งที่ สบายที่สุด สิ่งที่จะช่วยให้การหนีบ
แล้วเหรอแล้ว
การงีบ ลับ เป็น ประสบการณ์ที่ดีมากๆ ลองดูสิครับ ภายหลังคุณ ซาร์ ดันเดนออก บอกผมว่าประโยคนี้ประโยคเดียวเพิ่มยอดขายให้เก้าอี้ตัวนี้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นห้ามลืมแรงจูงใจพื้นฐานทั้งสาม เด็ดขาด แรงจูงใจดำเนินดำรงชีวิต X แรงจูงใจเรื่องโรแมนติก Y แรงจูงใจเรื่องการเงิน Z ทั้งสามแรงจูงใจจะช่วยทำเงินให้คุณ ถ้าคุณถอดรหัสเป็น จงจำ เอาของลูกค้าอยู่กระเป๋า สตางค์มากกว่าสมอง คำที่คุณเลือกใช้ ในการขายมีพลังมากกว่าป้ายราคา อ่านภาษาไทยยังบ่คล่องปานใดทุกคน มื้อนี้ก็ บ๊ายบาย.